สวัสดีครับเราอยู่กับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับก็ไม่ใช่วันชาติฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับแต่ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับจะไปป้องกันแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับขุนศึกเล็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในวันนี้เราจะมาพูดถึงความพร้อมการเตรียมตัว
ครับ
ครั้งแรกของคุณเลยป่ะฮะที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่น
ครั้งแรกครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้คุณเคยเดินทางไปญี่ปุ่นไหม
เคยไปดูขุนศึกน้อยชกครับ
อ๋อคุณเคยไปดูแฝดซึ่งแฝดน้องคุณนะ
ใช่ครับ
ชกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
โอเคเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะมีเรื่องคุยกันอยู่
ครับ
พูดถึงการเตรียมตัวในไฟต์นี้ครับเป็นไงครับการเตรียมตัวเป็นไงบ้าง
ก็ไฟต์นี้ก็ซ้อมมาดีครับก็ร่างกายดีแล้วครับตอนนี้ก็ซ้อมเป็นเดือนครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
น้ำหนักเป็นไง
น้ำหนักก็สบายๆครับไม่มีปัญหาครับ
118 ปอนด์นี่มัน โอเคพูดเลยไหม
โอเคครับพอดีครับ
อ๋อแล้วปกติถ้าเราต่อย118เนี่ยทำน้ำหนักเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ไฟต์นี้ประมาณ4 โลครับ
ประมาณ4 โลเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับ
4 โลนี่ก็ไม่มากนะ
ไม่ครับปกติของนักมวยครับ
อ๋อปกติของนักมวยนะฮะปกติถ้าเกิดเราทำน้ำหนักที่มินิมัมที่สุดของตัวเราในตอนนี้เท่าไหร่ครับคือน้อยที่สุดอะ
ใช่ครับ 117ครับ
117เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือต่ำกว่านี้ไม่ได้ได้ไหมหรือว่า
ทำได้ครับแต่แบบกลัวชกไม่ดีแบบไม่มีแรงชกครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดทำเนี่ยมันได้แต่ศักยภาพในการชกมันก็ดูจะ
ใช่ครับ
น้อยลงไป
ใช่ใช่ครับ
คือดูด้อยลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับคู่ต่อสู้คนนี้นี่ คุณได้ดูเทปยังครับ
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีจุดเด่นเหรอ
ก็ญี่ปุ่นครับก็เขาก็เร็วครับก็มีลูกเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดครับ
เขาเตะขาต่อยหมัด
ใช่ครับ
เป็นทรงในแบบที่เราก็เรียกว่าคิกบ็อกซิ่งเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้ รู้สึกว่าเขาไม่เคยแพ้ใครนี่อันนี้คุณรู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
คือเขามีสถิติการชกราวๆ12 ไฟต์ไม่เคยแพ้ใครคือชนะ11
ครับ
ไฟต์แล้วก็1ไฟต์เสมอ
ครับ
รู้สึกไฟต์ที่เสมอน่าจะได้ดูไหม
ได้ดูครับ
คือเสมอกับอีเซ
ใช่ครับ
วอวันชัยเนาะโอ้ไฟต์นั้นช่วยวิจารณ์หน่อยเป็นไงบ้าง
ครับ ครับก็สูสีแหละครับใช่ครับก็ออกใครก็ได้ครับ
ออกใครก็ได้ก็คือตามนะเขาเรียกว่าตามหน้าไพ่นะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือออกใครก็ได้สามหน้าได้เลย
ครับ ครับ
นอกจากจุดเด่นของเขาก็คือสไตล์การชกก็คือเตะขาต่อยหมัดแล้วนี่คุณยังกังวลใจเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องสภาพอากาศครับ ใช่ครับกลัวไม่เหมือนบ้านเราครับ
เดี๋ยวก่อนดีกว่าคุณเคยไปญี่ปุ่นกี่ครั้ง
เคยไปครั้งเดียวครับ
อ๋อไปครั้งเดียวตอนนั้นเป็นไงครั้งแรกที่คุณไป
ใช่ ช่วงนั้นหนาวครับ
อ๋อมันหนาวเหรอ
ใช่ครับช่วงนั้นไปหน้าหนาวครับ
เฮ้ยคุณแพ้อากาศหนาวอ่ะ
ไม่ครับ
ก็ไม่แพ้นะแต่ก็กลัวแบบมันไม่เหมือนบ้านเราอะนะ
ครับ ใช่ครับ
อือฮึแสดงว่าตรงจุดนี้ประเด็นนี้ทางขุนศึกเล็กหรือเฟิร์สเองก็กังวลใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
กังวลใจแบบเป็นหลักเลยไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
แล้วพูดถึงเนี่ยตัวเขาเองไม่รู้ว่าทางเฟิร์สรู้หรือเปล่าว่าตัว มัตสึดะเอง
ครับ
เขาเรียกชื่อเรียวกิมัตสึดะนะเคยชกมวยไทยเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกเนี่ยก็คือการเสมอให้กับอีเซ
ครับ ครับ
กับเรานี่จะเป็นไฟท์ที่ 2ตรงจุดนี้เป็นข้อมูลที่เราพอรู้ไหมครับพอทราบไหมครับ
ครับ ก็ รู้ครับ
รู้นะ
ใช่ครับ
นี่อาจจะเป็นข้อด้อยของเขาเลยไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าเรื่องอาวุธการออกมวยไทยสเต็ปมวยไทยทรงมวยไทยนี่ เราน่าจะเหนือกว่า
ใช่ครับ
นอกจากตรงจุดนี้แล้วประเด็นนี้มีอะไรครับที่เราคิดว่าเราเหนือกว่าเขา
ก็ผมคิดว่ากระดูกประสบการณ์ผมดีกว่าครับมวยไทยครับใช่ครับ
ถ้าเรา ชนะไฟนี้จะเป็นไฟที่
42ครับ
เราชนะติดต่อกัน
ไม่แพ้ใครครับ 42ครับ
ไม่แพ้ ไม่แพ้ใครมา42ไฟส่วนตัวเขานี่ไม่เคยแพ้ใครมาเลย11
ครับ
12ไฟ
ครับ
แม้แต่เราก็ยังพูดถึงสถิติชัยชนะหรือไม่แพ้เขาเนี่ยนะไม่แพ้ใครนะ
ครับ
มันต่อเนื่องแทบจะเป็น4เท่า
ครับ
ของเขาเลย
ครับ
โอ้โห นอกจากเรื่องอากาศนอกจากเรื่องของสไตล์การชกที่เป็นแบบคิกบ็อกซิ่งของเขาแล้วเรื่องหมัดเรื่องเตะขานะเรายังกังวลใจเรื่องไหนครับ
ครับ เรื่องอาหารครับ ใช่ครับ
ทำไมครับ
แบบกลัวแบบของบำรุงแบบมันไม่เหมือนบ้านเราครับ
อ๋อเหรอ
เวลาชั่งเสร็จใช่ครับ
ปกติชั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องกินอะไร
พวกสปอนเซอร์พวกแบรนด์ครับ
อ๋อคุณอ๋อกลัวที่นู่นไม่มีสปอนเซอร์ใช่ไหม
แบบไม่กลัวไม่เหมือนบ้านเราครับ
อ๋อกลัวไม่อร่อยเหมือนบ้านเราโอ้แต่นี่ถ้าเกิดคุณไปเนี่ยคุณจะไปพักกับใครครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ครับ กับไอ้พ่อของโกโทโร่ครับ แบบน้องอยู่ค่ายนะครับ
รู้สึกจะเป็นค่ายนอนักศิลป์ไหมนอนักศิลป์โตเกียวไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะอัพซ้อมอยู่ก็คือพ่อของโคทาโร่เป็นค่ายของเขาเลย
ใช่ครับ
ใกล้ๆกับทางเคเขาไหม
น่าจะใกล้ๆกันครับ
หรือ น่าจะใกล้ๆกันก็อย่างน้อยก็ยังมีคนไทยพอให้แบบ
ครับ
เรียกว่าช่วยเหลือหน่อยคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะ
ครับ
พอจะพูดถึงช่วยเหลือหน่อย
ครับ
นอกจากไฟนี้ถ้าผ่านพ้นจากไฟนี้คิดว่าไฟต่อไปเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เจอกับทางด้านของนาดากะดูแล้วเป็นไง
ก็ ยังน้ำหนักน่าจะยังไม่ได้กันครับก็ต้องรอเขาโตครับ
คือนาดากะก็ยังเล็กกว่าเรา
ใช่ครับ
ถ้างั้นในไทยเนี่ยคนที่พอจะเหมาะสมเจอกับเรานี่ พอจะมีใครครับ
ผมชกได้หมดครับตอนนี้ผมไม่กลัวใครครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แต่คนคู่ต่อสู้ของเราคนนั้นก็ควรจะต้องมีชื่อชั้นบารมีที่มัน ใกล้เคียงเราด้วย
ครับ
หนึ่งในนั้นรู้สึกจะมีคนพูดถึง วันชัยน้อย
ครับ
เป็นไง
ก็ชกได้ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเจอวันชัยน้อยนี่คุณคิดว่าวันชัยน้อยจุดเด่นคืออะไร
ก็ลูกหนักครับ
ลูกหนักซ้ายเขาเลยนะ
ใช่ครับเตะขาหนักครับ
ไหล ตอนที่เขาดังๆนี่เป็นไงตอนนั้นคุณ
ก็ยังเด็กครับ
ก็เด็กอยู่นะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คุณเหมือนแบบชื่อคุณนะเหมือนแบบแซงทางด้านวันชัยน้อยไปแล้ว
ครับ
อ่ะย้อนกลับมาถามที่นาดากะนะครับ
ครับ
นาดากะถ้าเกิดน้ำหนักเวทเขาได้ก็คือ ถ้าเกิดเขาเกิน117เนี่ยคุณมั่นใจเลยว่าต่อยกันได้เลย
ก็ได้ชกกันแน่นอนครับ
ได้ชกกันแน่นอน
ใช่ครับ
งั้นผมถามคุณหน่อยในมุมมองคุณในความรู้สึกคุณนาดากะเนี่ย มีอะไรเป็นจุดเด่นครับ
อู เยอะครับแบบความเร็วแล้วก็แข้งครับครบเครื่องครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
อือฮึ
เก่งครับ
หนักไหม
หนักครับ
แล้วก็ครบเครื่องเร็วด้วย
ครบเครื่องเร็วครับมีทุกลูกครับ
ถ้าเกิดเจอเขานี่คุณคิดว่า คุณมองเห็นจุดอ่อนเขาไหมเท่าที่ดูมา
ก็ต้องดูบนเวทีครับใช่ครับก็ต้องแบบแก้เกมไปทีละยกครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็น point เป็นประเด็นสำคัญคุณเลยนะว่าการแก้เกมกันยกต่อยกเฉพาะหน้านี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ผมย้อนกลับไปครั้งแรกที่คุณไปญี่ปุ่นก็คือการตามไปเชียร์
รู้สึกน้อยครับ
ขุนศึกน้อย
ครับ
ในไฟนั้นเป็นไงครับขุนศึกน้อยชกแล้วเป็นไงแพ้เลยไหมครับ
แพ้ครับ ครับ
แพ้แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึกคุณ
ก็ชกน้องก็โชคดีครับเพราะว่าน้องแบบไปชกสไตล์คิกบ็อกซิ่งกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกด้วยครับ ใช่ครับ
แต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าในญี่ปุ่นเนี่ยฮะในญี่ปุ่นเนี่ยโอเคถ้าเป็นแฟนๆมวยชาวไทยเราอาจจะรู้ว่านาดากะน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในแบบมวยไทยแต่จริงๆนักชกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเวทนี้พิกัดนี้ที่เรียกว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็คือคนที่ชนะ
ครับ
น้องชายคุณนั่นคือ
โทกิ
คุณ โทกิทามารุ
ครับครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้โทกิทามารุเป็นรองเบอร์เขาเรียกว่า อันดับคิกบ็อกซิ่งนะเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เป็นเบอร์3ของโลก
ครับ ครับ
คุณคิดว่าคุณมีโอกาสจะเจอกับ ทามารุไหม
ก็ถ้ามวยไทยก็เจอได้ครับ
เอามวยไทยนะ
ใช่ครับ
มีโอกาสไหมถ้าเกิดคุณคิดว่าถ้าเกิดในความสำเร็จแบบมวยไทยมันตันแล้วคุณสมมุตินะคุณปราบนารากะ คุณปราบ วันชัยน้อย
ครับ
คุณปราบทุกคนแล้ว
ครับ
คุณคิดว่าคุณจะข้ามไปต่อยคิกบ็อกซิ่งไหม
ก็ แล้วแต่อนาคตครับใช่ครับ
สนใจในตัวถ้าถามตัวคุณคุณสนใจไหม
ก็ถ้าไม่มีตัวต่อยมันก็ต้องจำเป็นครับ
เพราะมันไม่ใช่มีแค่ความสำเร็จอย่างเดียวนะเพราะว่า
ครับ
เขาคือคนที่เคยเอาชนะน้องชายคุณด้วย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอเคโอเคก็คงจะเป็นเรื่องของโอกาสนะ
ใช่ครับ
แต่พูดถึงในวันนั้นที่เราดูทามารุต่อย
ครับ
ในความรู้สึกเราเป็นไงบ้างทามารุ
เก่งครับ ตอนนั้นเร็วครับแต่ว่าเขาก็ชกสูสีกับน้องผมครับ
อือฮึ
แต่หลังจากที่เขาชนะน้องผมแล้วแบบเขาแบบ ดังขึ้นมาแบบเก่งขึ้นมามากครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
ที่เขาไปดูดความเก่งจากน้องคุณไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ก็คือเขาก็เก่งขึ้นมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในความรู้สึกก็คือก็โอเคมันก็เป็นเรื่องของโอกาสนะ
ครับ
ลึกๆก็เอานี้ถามลึกๆคำถามเดียว อยากเจอไหมถ้าเป็นไปได้
ก็ ถ้ามวยไทยก็เจอได้ครับ
ต้องเป็นมวยไทยนะ
ต้องเป็นมวยไทยครับ
แต่ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่ง
ก็ยังครับ
ขอเป็นโอกาสที่มันเหมาะสมก่อนนะ
ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่เคยชกเหมือนกันครับคิกบ็อกซิ่ง
เอ้าเหรอ
ใช่ครับไม่เคยเลยครับ
อย่างน้องชายที่เราไปต่อย น้องชายเราที่ไปต่อยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างเขาดูไม่เหมือนคนเดิมไหมหรือว่าเขา ขาดขาดเกินเกินเขาเป็นยังไง
ก็ สไตล์เดิมครับแค่เขาไม่ฟันศอกเฉยๆครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อก็แค่ไม่ฟันศอกเฉยๆในความรู้สึกเรานะ
ครับ ครับ
อ่ะสุดท้ายนี่ครับ14 กรกฎาคม
ครับ
เราจะเดินทางไปป้องกันแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
กับเรียวกิมัตสึดะ ช่วยบอกความมั่นใจให้แฟนๆมวยที่รอเชียร์คุณหน่อยครับ
ครับไฟล์นี้ผมก็มั่นใจเต็มร้อยครับเพราะว่าฟิตซ้อมมาดีครับ ยังไงเข็มขัดเส้นนี้ผมก็ต้องรักษาไว้ให้นานที่สุดครับ
ผมหวังว่าวันที่ 14 คุณจะบินกลับมาไทย พร้อมกับเข็มขัดเส้นเดิม
ครับ
และคุณก็ยังเป็นแชมป์อยู่
ครับ
และก็รอเจอกับแหมคู่เขาเรียกคู่มั่นหมายคนอื่นๆ อย่างนาดากะ อย่างวันชัยน้อย
ครับ
เราหวังว่าจะได้ดู big fight เหล่านี้นะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมาก